อืม นี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถ่าย พี่จ๋าอ่าพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวเอาสวยๆนะเต็งต้องถ่ายพี่สวยๆอ่า
นะครับ นะอ่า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 โอเคครับโอเคครับ
โอเคดูได้ป่ะ
อืมสวัสดีไทยแลนด์อะไรประมาณเนี้ยบอกว่าอันนี้ของแท้ของหลวงปู่กาหลงแท้ๆของแท้นะครับ
อันนี้ของแท้ใช่ของแท้ ทำสร้างที่ระลึกที่ไหว้ครูที่วัดสุทัศน์คณะคณะหนึ่ง วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดพฤษภาและก็หนึ่งมิถุนาห้าแปดค่ะ
อืม มีแค่ที่เดียวที่ของแท้ใช่ไหมครับ
มีแค่ ใช่ค่ะอันนี้เราสร้าง
อ่า number one Thailand
เอง number one Thailand โอเค
โอเคโอเคครับ
แล้วไปเมื่อไหร่ ฮะไปเมื่อไหร่จ๊ะ
ผม ไปอีกเดือนสิงหา
อ๋อ
แล้วก็ไม่แน่ครับอาจจะต้องขึ้นไปก่อนครับ แล้วปู่สิงห์สมิง